นี่เลยค่ะบอนสีที่ไม่ต้องใส่ตู้อบของเรานะคะ เพียงใส่แก้วหรือว่าเป็นแก้วโค้กแก้วเป๊ปซี่แบบนี้นะคะ ก็สามารถอบบอนสีได้เช่นกันค่ะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะชายชนนี่นะคะ แตกหลอดใหม่ก็แดงแดงเลยนะคะเพื่อนนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาดูบอนสีกันอีกแล้วนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นบอนที่เราเพิ่งนำออกมาจากนอกตู้นะคะ จะบอกว่า บอนพวกนี้นะคะ เราเลี้ยงไว้ในตู้ตั้งแต่ต้นเล็ก ๆ เลยนะคะ เลี้ยงบอนในตู้นะคะ บอนจะโตได้เร็วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้นเขาจะสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีแมลงมากัดมากินนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ไม่มีตู้อบนะคะ เราก็สามารถทำได้ง่าย ๆ ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำตู้อบแบบไม่ต้องเสียตังค์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ค่ะและนี่ก็คือตู้อบของเรานะคะ โดยที่เรานำวัสดุหรือว่าของเหลือใช้นะคะ มาประยุกต์ทำเป็นตู้อบนะคะ นี่ก็คือชายชนของเรานะคะ อันนี้เป็นไม้จอมนะคะ ที่เราตัดใบออกทั้งหมดเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่เลยค่ะนางได้2ใบเลยนะคะ นี่คือไม้ยอดจอมนะคะ ที่ตัดออกทั้งหมดนะคะ ตอนนี้นางได้มา2ใบกับอีก1หลอดนะคะเพื่อนเดี๋ยวจะให้ดูหลอดใหม่นะคะ นี่มาแบบแดงๆอย่างนี้เลยนะคะ ชายชนต้นนี้นะคะ เราเลี้ยงโดยการที่เรานำฝาอย่างนี้นะคะ นี่มาครอบเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยงใต้ ต้นไม้นะคะ จะมีแสงแดดแบบส่องลงมาถึงนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แสงแดดแบบว่าจัดๆเลยนะคะ จะเป็นแดดใต้ร่มไม้นะคะ ทุกคน นี่สีออกแบบนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะ นี่นะคะ พอนางได้แสงนางก็จะออกสีแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนนี่เป็นไม้ยอดจอมที่เราตัดจอมไปนะคะ ชายชนของเรา แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกระถางนะคะ ที่เราตัดจอมเอาไว้เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นหัวนะคะ ส่วนจอมเราไปปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือส่วนหัวนะคะ ส่วนหัวก็กำลังแตกหน่อได้ดีมากเลยค่ะเพื่อน นี่นะคะ แตกหน่อได้เยอะมากหลายหน่อเลยนะคะ หน่ออวบๆใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนนี่เห็นไหม นี่นะคะ การนำแก้วนะคะ มาครอบแบบนี้นะคะ ก็เหมือนเรานำบอนสีนะคะ มาอบในตู้เหมือนกันนะคะเพื่อน นี่นะคะ ก็เป็นการประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ไม่มีตู้อบนะคะ เราก็สามารถนำแก้วนะคะ มาอบแบบนี้ได้นะคะ ดูหน่ออวบๆใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะว่าหน่อก็ ขึ้นดีเหมือนกันนะคะนี่จะเป็นส่วนบริเวณหัวของเขานะคะ ที่เราตัดจอมไปนะคะ งอกดีมากนะคะ จากแก้วน้ำนะคะ แล้วก็นำมาทำประโยชน์ได้เยอะนะคะจะเพาะเป็นชิ้นผ่าบอนสีหรือนำมาครอบแทนตู้อบก็ได้นะคะ ทำวิธีนี้นะคะ เราไม่ต้องไปหาตู้อบนะคะ หรือว่าไปสร้างตู้อะไรที่มันเสียตังค์นะคะ ก็หาของที่เราหาได้นะคะ เช่นฝา เช่นเรียกอะไรนะแก้วเป๊ปซี่แก้วโค้กอะไรแบบนี้นะคะ นี่ นำมาครอบเอาไว้อย่างนี้นะคะ อุณหภูมิในนี้นะคะ มันจะมีความคงที่อยู่แล้วนะคะ พอนางได้อุณหภูมิที่คงที่เดี๋ยวนางจะแตกหลอดแทงหน่อขึ้นมาเองค่ะทุกคนนี่เห็นไหม เยอะแยะเลยนะคะ ก็กำลังทยอยงอกนี่จับไปก็เจอหน่อๆเลยนะคะ หน่อเยอะมากเลยนะคะ หรือถ้าเป็นชิ้นผ่านะคะ ชิ้นผ่าบอนสีเราก็สามารถใช้แก้วแบบนี้นะคะ มาทำการอบชิ้นผ่าได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่เลยค่ะ เหมือนเช่นตัวนี้นะคะ มีทั้งแก้ว มีทั้งฝามาพร้อมเลยนะคะ และส่วนบริเวณที่เป็นรูตรงนี้นะคะ เราใช้เทปใสนะคะ อุดรูไว้นะคะ ไม่ให้อากาศเข้า เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะคะว่าจะได้ผลแบบไหนยังไงนะคะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆว่า หน่อนะคะ เริ่มมีทยอยแทงมาบ้างแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นผ่าชายชนนะคะเพื่อนเราใช้วัสดุปลูกเป็นสแวตมอสนะคะ มันจะมี ความชื้นนะคะ อยู่ในนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าใช้แค่แก้วแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเพาะบอนสีได้ค่ะทุกคน แก้วแบบนี้นะคะ เราซื้อน้ำได้น้ำกินนะคะ แถมและยังได้ใช้ประโยชน์จากแก้วแบบนี้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม วิธีนี้นะคะก็เป็นวิธีที่ประหยัดเงินของเรานะคะ ถ้าเรามีเยอะนะคะ เราก็สามารถเพาะอะไรนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปหากล่องใหญ่ ๆ หรือว่าหาตู้อบบอนสีนะคะ หรือว่าจะเป็นขวดน้ำที่มีขนาดที่ใหญ่หน่อยนะคะ ตัดครึ่งนำมาครอบกับบอนสีไม้จอมแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนนี่ก็คือสูตรของเรานะคะ ในการปลูกบอนสีแบบประหยัดนะคะ ทุกคนนำสูตรนี้ไปใช้กันได้นะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็นำประโยชน์เล็ก ๆ น้อยๆนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็แบบนี้นะคะเป็นแบบประหยัดนะคะ เราสามารถหาได้ง่าย ๆนะคะ โดยการนำแก้วแบบนี้นะคะ มาเพาะชิ้นผ่าบอนสีหรือว่าจะเป็นไม้จอมนะคะ ไม้ที่เราตัดจอมไปนะคะ แล้วก็นำมาเพาะนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปใส่ตู้อบนะคะ แค่นำแก้วนะคะ นี่มาครอบไว้แบบนี้เองค่ะทุกคนนี่ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็เอาประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆ ถ้าชอบกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่สวยๆเลยค่ะชายชนของเรา